รุ่นที่ สิบเจ็ด มีการประกาศเพิ่มเที่ยวบินออกมาแล้ว รุ่นที่ สิบแปด จะต้องรอสุ่มคิวอีกนานไหม เดี๋ยววันนี้ช่อง Lungnoi มาชวนคิดและวิเคราะห์เรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้สมัครรุ่นที่ สิบเจ็ด ที่รอประกาศเพิ่มเที่ยวบินทุกท่านนะครับ เพราะว่าทางเพจ ที ซี Thailand ได้ประกาศเพิ่มเที่ยวบินของเดือนมีนาคมออกมาแล้ว นั่นแสดงว่าเดือนกุมภาพันธ์จบที่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เริ่มสตาร์ทเดือนมีนาคมคือวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สายการบินอุซเบกิสถานแอร์เวย์เที่ยวบินที่ เอช วาย ห้าสามสอง และไปต่อเครื่องเที่ยวบิน เอช วาย สามศูนย์สาม นะครับ ทั้ง ห้าสิบ คนจะต้องเข้ากลุ่มภายในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ถ้าเข้ากลุ่มไม่ทันก็ถือว่าท่านสละสิทธิ์และไม่ประสงค์เดินทางไปทำงานที่อิสราเอล หรือพูดแบบบ้านๆก็คือถูกตัดสิทธิ์นั่นเองนะครับ ก็แสดงความยินดีทั้ง ห้าสิบ คนด้วยนะครับ รอบนี้รู้สึกถูกข้ามคิวกันไปเยอะนะ มีเสียงบ่นมามากเลยนะครับว่าผมโดนข้ามคิวก็น่าจะโดนข้ามจริงนะครับ เหตุผล ลึกๆเราคงไม่รู้นะครับว่าทำไมโดนข้ามคิว แต่ถ้าจะให้ช่อง Lungnoi วิเคราะห์นะครับ สาเหตุที่โดนโดนข้ามเยอะขนาดนี้น่าจะเกิดจากตอนแรกเขาอาจจะกำหนดเที่ยวบินของเดือนกุมภาพันธ์ไว้หมดแล้วนะครับ แต่มีปัญหาในเรื่องการยกเลิกของนายจ้างอิสราเอลนะครับ แล้วก็อย่างที่เรารู้ข่าวมาเนาะในทางรัฐอิสราเอลก็เดินทางมาเจรจานะครับ แล้วก็สายการบินก็มาพูดคุยกันแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ คิดว่า เมื่อ เที่ยวบินของเดือนกุมภาพันธ์โดนยกเลิกไปนะครับ หมายเลขต่างๆที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ทำให้คนที่ถูกล็อกวันที่ สี่ มีนาคมก็ยังเป็นเที่ยวบินวันที่ สี่ มีนาคมเหมือนเดิม เลขมันก็เลยข้ามเยอะขนาดนี้นะครับ คนที่โดนข้ามไปเดี๋ยวเขาคงมา หาเที่ยวบินเพิ่มให้นะครับ ในเดือนมีนาคมนี้แหละ เข้าใจว่าเดือนมีนาคมนะครับ ถ้าตามกระแสข่าวที่หลุดเข้ามา จะมีเที่ยวบินเยอะอยู่นะครับ รอบนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่าทางการอิสราเอลบินมาเจรจาด้วยตัวเองนะครับ รวมถึงสายการบินด้วยนะครับ ทุกอย่างคงเคลียร์ปัญหาหมดแล้วนะครับ เดือนมีนาคงได้บินกันรัวๆสำหรับรุ่นที่ สิบเจ็ด แล้วในเมื่อรุ่นที่ สิบเจ็ด มีข่าวดีแล้วนะครับ แล้วมีแนวโน้มว่าจะได้บินกันรัวๆ แล้วรุ่นที่ สิบแปด ล่ะ รอสุ่มลำดับคิวอยู่ เมื่อไหร่เขาถึงจะสุ่มลำดับคิวนะครับ อ่ะ เรามาวิเคราะห์ด้วยกันนะ ชวนคิดแบบนี้นะครับ ตอนแรกที่ช่อง Lungnoi บอกนะครับว่า จะมีการสุ่มลำดับคิวไม่ปลายเดือนที่แล้วนะครับ หรือไม่ก็ต้นเดือนนี้ แต่วันนี้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์เข้าไปแล้วเนาะทำไมยังไม่มีการสุ่มลำดับคิว ก็ต้องบอกว่าตอนนั้นช่อง Lungnoi วิเคราะห์ตามที่มีการประกาศไว้ในหนังสือประกาศรับสมัครนะครับ ซึ่งมีข้อความเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเขาให้โอกาสแก้ไขได้แค่หนึ่งครั้ง เพราะเขาจะเร่งดำเนินการจัดส่ง เมื่อเร่งดำเนินการจัดส่ง มันก็คิดอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับว่ามันก็ต้องสุ่มลำดับคิวให้เร็ว ซึ่งตอนนั้นช่อง Lungnoi กะไว้ว่าประมาณ สามสิบ วันหลังจากที่เขาปิดรับการแก้ไข ถ้าประมาณ สามสิบ วันมันก็จะตกประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ตอนนั้นก็เลยทำคลิปแจ้งไปแบบนั้น แต่ตอนนี้สถานการณ์มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะอย่างที่เราทราบนะครับ ทางรัฐบาลอิสราเอลก็บินมาเจรจากับทางการไทยนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ไทยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องเตรียมการต้อนรับนะครับ เรื่องต่างๆก็น่าจะช้าลง เพราะฉะนั้นการสุ่มลำดับคิวที่ตอนแรกช่อง Lungnoi วิเคราะห์ไว้ว่าประมาณ สามสิบ วันก็น่าจะช้าไปมากกว่านั้นนะครับ คิดว่าการสุ่มลำดับคิวน่าจะอยู่ภายใน สอง สัปดาห์สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด นะครับ เพราะถ้าเขาใช้คำว่าเร่งจัดส่งอยู่ มันไม่ควรเกินวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถ้ามันเกินจะไปเรียกว่าเร่งจัดส่งไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าเราย้อนดูอดีตนะครับ จากการประกาศสุ่มลำดับคิวรุ่นที่ สิบเจ็ด ได้มีการประกาศสุ่มลำดับคิวในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วเขาปิดรับการแก้ไขวันไหน เขาปิดรับการแก้ไขไปในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคม จะใช้เวลาทั้งสิ้น ห้าสิบสาม วันนะครับ อันนี้คือรุ่นที่ สิบเจ็ด นะ ตอนที่เขาไม่ได้มีการเร่งจัดส่งนะครับ หลังจากสิ้นสุดการแก้ไขจนถึงวันประกาศผลการสุ่มลำดับคิวนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด ห้าสิบสาม วัน ทีนี้ย้อนมาที่ปัจจุบันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ สิบแปด มีการสิ้นสุดแก้ไขของคนกลุ่มท้ายๆนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม แล้วถ้าถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เราจะนับวันได้ทั้งสิ้น สี่สิบสาม วัน นี่เป็นสาเหตุที่ช่อง Lungnoi บอกว่าถ้ามันเกินนี้ไปนะครับ เกินวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ใช้ไปทั้งหมด สี่สิบสาม วันแล้ว ถ้ายังไม่มีการสุ่มลำดับคิว นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เร่งจัดส่งแล้วครับ หวังว่านะครับคงไม่ใช้เวลาเท่ารุ่นที่ สิบเจ็ด นะ รุ่นที่ สิบเจ็ด ใช้เวลา ห้าสิบสาม วัน ถ้า ห้าสิบสาม วันจริง วันสุ่มลำดับคิววันสุดท้ายมันจะเป็นวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คงเรียกว่าเร่งจัดส่งไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าไปเลยไปถึงเดือนมีนาคมนะ ดังนั้นอย่างที่บอกนะครับ ช่อง Lungnoi คาดการณ์ว่า น่าจะสุ่มลำดับคิวไม่เกินวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ แต่ถ้าส่วนตัวนะมองว่าอาทิตย์หน้านะครับ ได้ลุ้นกันสุดๆเลย ก็คือช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ห้า วันนี้นะครับ ในอาทิตย์หน้า ถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องจับตามีโอกาสสุ่มลำดับคิวสูงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าการสุ่มลำดับคิวจะเกิดขึ้นในวันไหนกันแน่นะครับ อาทิตย์นี้ไม่ใช่ว่าไม่มีความหวังนะ มีความหวังอยู่แต่โอกาสมันน้อยเท่านั้นเอง ค่อนข้างมั่นใจว่าสัปดาห์หน้าได้ลุ้นเต็มตัวนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ผู้สมัครรุ่นที่ สิบเจ็ด และรุ่นที่ สิบแปด ทุกท่านให้ได้บินไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ